ไปที่เรื่องต่อไปนะคะ กระทรวงพาณิชย์ปรับกลยุทธ์ขับเคลื่อนการส่งออกในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขยายตลาดสู่ เจ็ด เมืองรองในยุโรปผ่าน สามร้อยห้าสิบ กิจกรรม กระตุ้นรายได้เกือบ สองหมื่น ล้านบาทค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะ นายอนุชาบูรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่า กระทรวงพาณิชย์และภาคเอกชน ร่วมกันประเมินสถานการณ์การส่งออกช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมกับปรับแผนการดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนการส่งออก รองรับความท้าทายทางเศรษฐกิจใหม่ เดินหน้าเปิดตลาดใหม่นะคะ รักษาตลาดเดิมและฟื้นฟูตลาดเก่า ด้วยกลยุทธ์สำคัญโดยกำหนดเป้าหมายการส่งออกใน เจ็ด ตลาดเมืองรองยุโรป ผ่าน สามร้อยห้าสิบ กิจกรรมที่คาดว่าจะช่วยสร้างรายได้เข้าประเทศประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ล้านบาทค่ะ อย่างเช่น เมืองโบโลญญา เมืองเจนัว สาธารณรัฐอิตาลี เมืองเอเธนส์ สาธารณรัฐเฮเลนิกส์ หรือว่ากรีซนะคะ เมืองฮัมบูร์ก สหพันธรัฐ ขออภัยค่ะ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเป็นต้นนะคะ เนื่องจากมีความต้องการของสินค้าของไทย โดยเฉพาะกลุ่มอาหารและสินค้าเกษตร สินค้าไลฟ์สไตล์ สินค้าอุตสาหกรรม และธุรกิจบริการ เพื่อให้การส่งออกของไทยนั้นเป็นไปตามเป้าหมายที่ร้อยละ หนึ่งถึงสอง นะคะ ทั้งนี้ค่ะ เชื่อมั่นว่าสินค้าของไทยนั้นมีคุณภาพแล้วก็มีอัตลักษณ์เป็นที่ต้องการของตลาดโลก ประกอบกับแนวทางการส่งเสริมเชิงรุกของรัฐบาล จะมีส่วนสำคัญในการสนับสนุนการส่งออกสินค้าไทยให้ได้ตามเป้าหมาย สร้างรายได้แก่ประเทศและชุมชนท้องถิ่นกันอีกด้วยนะคะ